สวัสดียามเช้าค่ะ สวัสดีวันจันทร์นะคะ มาชวนทานกาแฟ แล้วก็ บทความดีๆนะคะ เช้าๆเพื่อจะได้มีพลังสู้นะคะ <laughs> สู้สองมือเลยค่ะ <laughs> มือเดียวไม่ได้นะคะ เลยสู้สองมือเลยนะคะ ค่ะ วันนี้จะมาอ่านสิ่งดีๆให้กันตอนเช้าเพื่อเติมพลังนะคะ สู้ค่ะ สู้ให้สุด ถ้าเรายังมีลมหายใจอยู่นะคะ อย่าเสียเวลา ที่จะหาความหมายของคำว่าทำดีได้อะไร แต่จงใช้เวลาที่จะทำให้การทำดีนั้นมีความหมายต่อตนเองและผู้อื่น เพราะโลกมันกว้างคนข้างๆจึงสำคัญ เพราะโลกมันกว้างคนสำคัญคือแรงผลักอันยิ่งใหญ่ อยากไปไวให้ไปคนเดียว อยากไปไกลให้ไปพร้อมกับเพื่อน รอยจารึกของคืนวันทำให้เราเข้มแข็งและเข้าใจชีวิตมากขึ้น ก้าวต่อไปไม่สำคัญว่าซ้ายหรือขวา สำคัญคือก้าวไปให้ถึง ก้าวอย่างมิตรดูแลกันไป ตราบใดทะเลยังมีคลื่น อย่าคาดหวังความราบรื่นบนทางชีวิต ตราบใดมีแสงสว่างมีมืดมิดชีวิตก็มีคลื่นมีลมตราบนั้น ความฝันทำให้เรามีกำลังใจ ความพยายามทำให้เราได้ความฝันนั้นมาครอง If you can dream, if you can do it สู้ค่ะ สู้มือเดียวไม่พอ สู้สองมือเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ มีนัดกับเทศบาลนะคะเช้านี้ สดชื่นแจ่มใสนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะคะ ชลิดาสู้ต่อไปนะคะ